ต่อกันที่สีม่วงนะคะ สีเขียวเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะให้ชม นี่ก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ สีเขียวนี่เสร็จแล้ว สีม่วง โอ้ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเก็บถุงก่อนนะ
หนาวนะนี่มันไผแล้ว
มัดไว้ก่อน เราจะทำสีม่วงต่อนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ขออนุญาต สีม่วงได้ หนึ่ง สอง เอา ทำไมมีสี่อันนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เอา อันนี้ไม่ครบ ค่ะ เราก็จะมาทำสีม่วงต่อนะคะ สีเขียวหมดแล้วนะคะ โอ้ คุณป้าทำอะไรเนาะนี่ ขอดคนละอย่าง อ๋อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า ต้องอีกอันหนึ่ง ห้า นะคะ เสียงคุณลุง ดังมากถึงนี่เลย ค่ะวันนี้ก็มาช่วยงานคุณลุงป้านะคะ แล้วก็ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ พอดีแม่บ้านก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวข้าวนะคะ นี่ก็จะเอาไปทำถ้าช่วงตอนเย็นก็จะว่างอยู่นะ ก็ตอนเย็นก็จะไปทำนะคะที่บ้าน นี่ก็เพิ่งเสร็จนะคะ ข้าวนิดแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปเก็บยางด้วย แต่ไม่ทันหรอกค่ะ ไม่ทันเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าไปแล้วไปแล้ว ร้อยแบบนี้แล้วก็รูดมาเลยค่ะมันจะได้ไม่เสียดายนะคะ เนี่ย อุ๊ยร่วงร่วงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันที่หกนะ ห้าหกพอได้กันไกลอยู่ไหนนี่ ก็ซื้อสิ
ได้กินแล้ว
โบะเสียงใครอ่ะ
ได้ยินเสียงกับ
ฮะ เสียงใครนะ อ๋อ เสียงคุณลุง อืม อ๋อ ลุงจะไปเอาบายสี
เราไปเอาใบสี
อืม
เป็นได้กลุ่มแม่บ้านเคยเอ็ดนี่แห่งสำบายแล้วอาม่าอาม่าแล้วก็อาม่าล่ะ
เอามาเท่าละหน่อยเอ้า
เอออาม่าเท่าละ
จะค่อยบ่นั้น
30 20 30มื้อนี้เอ็ดเท่านั้นอันเท่านี้อันนั่นน่ะแล้วโทรไป
อ่า
สิเฮ็ดอยู่อัน
เดี๋ยวหาอันใบตองไว้ก่อนเนี่ย
อันแล้วก็อันนี้ก็อันผ่านก็มาเอาอยู่นี่แล้วไปเอ็ดนี่
โอ้คันได้ผ่านนะโอเคเนาะเจนเนาะ
ผ่านนิดนะ ผ่านนิดนะ
ผ่านนะมาเอาอยู่นี่เลย ผ่านมาเอาอยู่นี่เลย
เมียนจ้ะอ่า
อันนี้ก็คือเดียวเอาผ่านไปเปลี่ยนไปเอาผ่าน
เมียน
เฮาก็เปลี่ยนอันเอามาเอาเฮาก็สิบ่ต้องไปซื้อ
ผ่านนิดเอามาน่ะจักไปทางใด
อยู่นี่แหละตัวเอาอันนี้เมื่อโลดต้องเออไม่ต้องหาตัวของตัวมันไปแล้ว
เนาะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะ
อืม อ่ะเราก็มาร้อยโอ๊ยเอาในก็วิ่งมา
บ่ได้เอ็นอย่างละวะเนี่ย ค่ะเรามาทำสีม่วงนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะนี่ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย
อัน ที่จริงเว้ามาอยู่ในนี่ก็คันเฮาบ่ได้ยากเวียกก็มีความสุขจังหนึ่งเนาะนิตยาสมพรเพิ่นเขาเจ้าอยู่ได้เนาะมันมีความสุขเป็นแบบหนึ่งอะนะ
อืม อื ม ใช่แล้ว อืม มีความสุขมันอิสระไงมันแบบอยู่ไปเรื่อยๆอยู่กับองค์ปู่
มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งแบบเฮา
เนาะ ค่ะ ถ้านี่ไม่มีภาระนิดก็จะมานะคะแต่ว่านิดก็มีภาระต้องรับผิดชอบนะคะลูก
แบบมันโล่งมันเป็นตาอยู่
ค่ะยายด้วยนะคะค่ะ สีม่วงนะคะเราเริ่มทำสีม่วงแล้วนะคะ
อยู่แต่บ้านเฮาน่ะมี
อืม
พันมาถึงงานเข้างานเข้าเพื่อนพัน
สีม่วงใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
งานเข้าเพื่อนพัน
ค่ะก็มีย่าอาชีนะคะป้าไทยบ้านแล้วก็
ไม่ได้งานเข้า
คุณน้าเนียงนะคะรวมด้วยช่วยกันนะคะ
บอกว่า เพื่อนพันมาถึงก็มีงาน
งานเข้า
เออ
งานเข้าเพื่อนพัน
งานเข้า
เจ้าแบ่งข่อยบ่คนละครึ่ง
นึกว่าแอซิดบ่อยู่เด้
เอา
วันนี้ต้องรำด้วย
วันนี้เขาให้รำทั้งนานะ
ไม่ลำ
อ่านการให้รำผัดโบราณก็อ้วนมาให้รำเบิร์ด
7 8 9 10 11 12 13
ให้จดไล่ซื้อหมดเลย
เจ้าสิแบ่งข่อยบ่เอาเจ้าสิแบ่งข่อยบ่เอา
เอากันบ่แบงแล้วกันให้รำเอา
อืม
ป้าอ้วนบอกว่าให้รำหมดให้เปรี้ยวจดหมดทุกคนเลยในนา แต่ทั้งเท่าทั้งบักมืดแต่พร้อมแล้ว
ว้ายบ่แล้ว
แต่ยัง
เขาแต่งตัวหล่อด้วยนะเขารู้ตัวแล้วด้วย
ห่วยเดี๋ยวว่าบังคับข่อยล่ำกันซ้ำแล้ว ห่วย
ยังแถกับข้าก็ไปเบิด
เออ
แต่อย่าบังคับอยากได้ตังค์ก็รำ
อยู่หลังกันก็ได้ เขาอยากให้ร่ำเนาะเขาอยากให้
เราเพราะว่ายาใดบ่เราโหจะลำ
ถ้ามีผู้หนึ่งบังคับข่อยได้มันก็สิมีอีก บังคับข่อย
คนจะ
เพราะฉะนั้นแล้วข่อยต้องเสมอภาค
โอ้ดีแล้วค่ะ
บัดอยู่กกอกแล้วเราก็ร่ำ
เออ
มี
แล้วอยู่กกอก
แท้
จุดยืนใช่ไหม
คือรำ
อันนั้นงานข่อยงานข่อยเอง
อาชีพ
เจ้าเองบอก
อืม
เออ
ดีแล้วอาชีพมีจุดยืน
เออ
เราร่ำ
แต่ว่าโอ้ผู้นั้นบัดล่ำให้ผู้นี้บัดล่ำให้บัดสิว่าอีกดิ
อืม
เออ
แต่กันว่า
บ่ล่ำก็คือบ่ล่ำ
ให้ร่ำกับบ่ร่ำ
แต่ต้องพวกเจ้าล่ำต้องมาแบ่งข่อย
แบ่งจังได้มันบ่ได้หลายเนาะ
จุดยืนของข่อยเนี่ย ต้องแบ่งตัว
เมื่อว่า เมื่อว่า
เนาะอันนั้นก็เอิ้นอันนี้ก็เอิ้นแหม
เมื่อวาน
บัดยามนั้นล่ำแล้วบ่เคยเห็นแบ่งจักเทื่อ
บัดกันเมื่อวานนี่กันกับพลาดโอกาสก็ได้ไปเอาหมาไปอาบน้ำนะลงท่าป้ายลงทางอีกบัดนี้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าไปเอาใบชีเพิ่นก็ไปหัวลึกๆเลยก็บ่ไปบัดนี้
จะพลาดโอกาสยัง
พลาดโอกาสบ่ได้รำเมื่อวาน
สมน้ำหน้า
FC มาไงให้คนละ
เอ
ตอนนี้เด้อ
อสมน้ำหน้า
ก็เราบ่ได้จ้อยได้อีกปุ๊ แต่ว่าแต่เราว่ากันไปซ้ายแต่เพิ่นเว้าเนาะเอาแต่ไปซ้ายบัดนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
โอ้เจ้านี่เนาะบ่ให้กระเซ็นเลยเนาะ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
แม้แต่งานเดียวเนาะ เจ้าสมควรต้องแบ่งข่อยได้แล้วเด้อย่าสิ ถ่ายคลิปกับมาถ่ายน้ำข่อย
แม่
เออล่ำกันสิ
กัน
บ่แบ่งข่อยมันบ่ได้เด้
เอา กันขาดอันแก้งอัน ก่อกวนการสร้างไม่ได้กันยังว่าอยู่
เออ
กันขาดแล้วก็เหงากันมา ขาดก็ได้
ไปยก
ป้ายังจะไปยกแล้วเว้ยป้
มา
ยกสิดัง
าจะกันยกก็ยกเครื่องเสียง
ยกเครื่องเสียง
ยกไปทีเด้อ
ยกเอาไว้เลย
สามคนก็ไว้คอยยังมาสามคน
ยกมาเจอนั่นนะ
ไอ้
เลย
รถเสียงมันใหญ่อยู่บ่ มันสั่นสะเทือนเนาะ อันนี้ถ้ามันแข็ง
สองคน
ค่ะขี่มอไซค์ค่ะ เรียบร้อยหนึ่งอันนะคะ สีม่วงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
โอ้ยมื้อวันที่25 เฮ็ดจั่งใดน้อมื้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
วันที่ 25นี่บัดนี้
วันนี้นะคะ
งานอสมพร้อมบัดนี้เขาสิมาสู่ขวัญอยู่แต่บ้านหมอมาใหม่
ก็มา ค่ะ มาช่วยนะคะ มาช่วย ค่ะที่งานองค์ปู่นะคะมาร้อยอุบะนะคะ
บัดนี้ผู้ใหญ่
โมบายนะคะ ค่ะ
บ้านน่ะไปสกลนำ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะที่ สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งงาน